ความงดงาม ในมุมสูง ของเมืองซิดนีย์ออสเตรเลีย มีให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ชม ความงามไปพร้อมๆกันค่ะ ในบรรยากาศที่ท้องฟ้าแจ่มใส อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามค่ะ นำมาฝากให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ บรรยากาศทางขั้วโลกใต้ซิดนีย์ออสเตรเลีย มีความงามทางธรรมชาติ แม้จะอยู่ในเขตเมือง แต่ก็มีให้เราได้รับชมตลอดค่ะ ถึงบอกว่าบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ ส่งตรงจากแดนขั้วโลกใต้ ถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนให้ได้ชมความงามไปด้วยกันค่ะ มีบางครั้งที่พาลงไปเดินดูด้านล่าง ถ้ามีโอกาสในมุมสูงเราก็นำมาฝากให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ ที่เมืองซิดนีย์ จะมีความงามทางธรรมชาติที่แตกต่างกันค่ะ แต่ อย่างหนึ่งที่สังเกตได้ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือนอกเมือง สิ่งที่ เป็นที่น่าสังเกตที่สุดก็คือการอนุรักษ์ ต้นไม้ใบหญ้าทุกๆชนิดที่อยู่ในเมือง ไม่ว่าจะ นอกเมืองเขตเมืองหรือในเมืองจริงๆค่ะ คือต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในนี้เขาอนุรักษ์ไว้ได้ดีมากค่ะ แต่ละต้นนี่แบบสูงตระหง่าน มีอายุนับ ห้าสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็มีต้นไม้รุ่นใหม่ๆค่ะ ที่ปลูกขึ้นมาแซมต้นเก่า แล้วทำให้บรรยากาศเมืองดูสงบร่มรื่น แล้วที่สำคัญที่สุดก็คืออากาศอยู่ที่นี่แบบ ในหนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่มีวันใดเลยค่ะ ที่อากาศไม่บริสุทธิ์ ถึงบอกว่าโอ้โหแบบ เป็นประเทศที่เป็นเกาะใหญ่ แล้วก็อากาศก็ดี ไม่ร้อนมาก ถึงบอกว่าโอ้โห ฟินและดีต่อใจบรรยากาศสวยๆแบบนี้ ไม่เคยเก็บไว้คนเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาชมและมาทักทายกันนะคะ ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผู้จัดมีคลิปสวยๆตรงไหนจะมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ